ตำถาดแซลมอน
สวัสดีจ้า สาวเลยพาเลาะมาอีกแล้วค่ะ มาค่ะพี่น้อง วันนี้เราทำนะคะตำถาดแซลมอนค่ะพี่น้อง ถาดใหญ่ๆเลยจ้า มาค่ะ มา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 ค่ะพี่น้อง มาทานข้าวกันกับสาวเลยเด้อค่ะนะคะ เหมือนเดิมค่ะนะคะ วันนี้แซ่บเหมือนเดิมจ้า มาค่ะตุ๊กตาของเรารู้สึกว่าจะไม่เข้ากล้องนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะนะคะ ไปค่ะ มาทานข้าวกันค่ะพี่น้อง มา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 ค่ะเดี๋ยวนะคะขอปรับกล้องแป๊บนึง อุ๊ย โอเค เรียบร้อยค่ะนะคะ มาค่ะ วันนี้หนาวค่ะนะคะ เลยต้องได้ใส่หมวกค่ะ ไปค่ะ แซ่บๆค่ะนะคะ วันนี้มีนี่ด้วย มีปูอัดด้วยค่ะนะคะ อร่อยมาก มาค่ะ แซลมอนสดค่ะวันนี้ ขออนุญาตใช้มือเหมือนเดิมค่ะ วันนี้แซ่บมากค่ะ แซ่บเหมือนเมื่อวานเลยค่ะนะคะ มาค่ะ ขยับเข้าใกล้ๆค่ะนะคะ วันนี้เก็บผักในสวนเหมือนเดิมค่ะ นี่เลยนะคะ ขอสาวใส่เลยนะคะ ไปค่ะ อร่อยเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นคำนะคะ อร่อยค่ะ ต้องขอโทษด้วยเด้อค่ะนะคะ สาวเลยใช้มือค่ะ ไปค่ะพี่น้อง แซลมอนสด ตำถาดแซลมอนสดค่ะยอดถั่วค่ะพี่น้อง ถั่วลันเตาค่ะนะคะ ขอเข้าไปเลยนะคะ แซลมอนสดมากๆเลยค่ะ อร่อย วันนี้สาวเลยอดข้าวเหมือนเดิมค่ะนะคะ <laughs> นี่ดูสิคะ แซลมอนของเราจุกๆค่ะนะคะ เติมถั่วใส่นิดนึง นิดนึงนะคะ ไปค่ะ อร่อยมากค่ะ แก้คาวค่ะนะคะ <laughs> เหมือนเดิมค่ะพี่น้อง ไม่เปิดได้ค่ะ วันนี้ไม่มีปัญหาค่ะนะคะ แก้วเดิมค่ะนะคะ แก้วตำแหน่งของเรา แซ่บ มาค่ะ ชนแก้ว แก้คาวค่ะนะคะ ชื่นใจมากๆเลยค่ะนะคะ วันนี้สาวเลยไม่ได้ตำเผ็ดเท่าไหร่ค่ะนะคะ ไม่เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานนี้ตำเผ็ดมากๆเลยค่ะนะคะ แต่มันแซ่บค่ะ กินจนหมดเลยค่ะนะคะ อุ้ย ขนมจีนสาวเลยไม่ได้ตัดค่ะพี่น้อง มา ใส่มะเขือเข้าไปค่ะ ร่วงแล้วค่ะ ร่วงแล้ว ก้มมากเกินไปค่ะ มันมากเลยค่ะ มาค่ะพี่น้อง มาทานข้าวกับสาวเลยค่ะ ตำซั่วถาดใหญ่ๆเลยจ้า มาค่ะมา อร่อยมากๆเลยค่ะ ยอดถั่วเป็นดอกแล้วค่ะนะคะ สุดยอด วันนี้รู้สึกว่ามันไม่จี๊ดจ๊าดเลยค่ะนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาพริกใส่เยอะ <laughs> นะ ไม่มีโมเมนต์แบบ <sighs> เลยค่ะ อร่อยค่ะ หิวข้าวค่ะพี่น้อง อร่อยมากค่ะ อร่อยเหมือนเดิมค่ะนะคะ มาค่ะพี่น้องมาทานข้าวกับสาวเลย มามามาค่ะนะคะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะ สนใจมาเลยจ้า มาจอยกันเลยค่ะนะคะ ไปแล้วค่ะน้องแมว น้องแมวรอไม่ไหวค่ะ หนาว นี่ เจอแล้ว ขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์คำตาเหลือก ไว้ จุกๆเลยจ้านะคะ ไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ใส่ถั่วเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง มันๆอร่อยดีค่ะนะคะ จะออกขมๆนิดหน่อยค่ะนะคะ แต่ว่ามันก็อร่อยดีค่ะดอกมัน นะ ไม่รู้ว่า มีใครเป็นเหมือนสาวเลยหรือเปล่า ชอบกิน <laughs> ดอกผักค่ะนะคะ เพราะที่นี่เนาะเวลาเขาฝรั่งเขาก็จะเอาดอกอย่างเงี้ยค่ะ ไปประดับจาน ไปแต่งจานค่ะ หน้าจาน แล้วมันก็สวยนะ เป็นดอกไม้ที่ทานได้ใช่ไหมล่ะคะพี่น้อง เกือบลืมอันนี้เลยค่ะ ชิ้นเมื่อกี้ เวฟนานไปหน่อยมันก็เลยเหนียวค่ะ <laughs> นะไม่เด้งเลยค่ะ เหนียวเลย ต้องเคี้ยวนานนิดหน่อยค่ะนะคะ อร่อยค่ะ ข้างบ้านค่ะ เขาเลิกโรงเรียนแล้วค่ะนะคะ ตอนนี้เด็กๆเลิกโรงเรียนแล้ว 4 โมงกว่าแล้วค่ะนะคะ เหมือนเดิมสาวเลยก็กินข้าว เที่ยง 4 โมงเย็นเหมือนเดิมค่ะ หนูเลอะหรือเปล่า วะ ลิปสติกเลอะค่ะ แซลมอนของเราสดมากๆเลยค่ะพี่น้อง หวานมากๆเลยค่ะ ทั้งหวานทั้งมันค่ะนะคะ ชิ้นใหญ่มากค่ะนะคะ <laughs> หนูตัดชิ้นใหญ่เกินไป ไปจ้า อร่อยจนต้องดูดนิ้วค่ะ คาว <laughs> แก้คาวก่อนค่ะนะคะ วันนี้หนาวค่ะ ต้องไปห่มผ้าค่ะวันนี้ อร่อยมากๆเลยค่ะพี่น้อง อร่อยจนหยุดไม่ได้ค่ะ อร่อยจริงๆกินต้องกินแบบกินถาดใหญ่ๆต้องกินแบบตอนที่หิวมากๆนะ ใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะฟินเวอร์ค่ะพี่น้อง ทั้งมือทั้งช้อนนะคะ อย่าหัวซาสาวเลยเด้อค่ะนะคะ ไป ตะดำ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  ย่า หนาว ต้องเต้นไปด้วยค่ะ จะได้อุ่นๆค่ะพี่น้อง อร่อยมากค่ะ มาเด้อค่ะนะคะ ใครที่ขับรถผ่านไปผ่านมา มาจอยกันจอยกันค่ะนะคะ ตุ๊กตาหนูจะร่วงละ โอ้ โหไป หนาว ลมทะเลค่ะพี่น้อง Warm up ค่ะ เพราะหนาว เต้นไปด้วยค่ะพี่น้อง ขอโทษค่ะ ถ้าแม่หนูได้ยินนะ โดนเอ็ดแน่นอน ขอโทษค่ะ อากาศเย็น น้ำก็เย็น เป็นไงล่ะ มือก็เย็น ผักเตะฟัน อร่อยมากค่ะ ใครที่อยากให้สาวเลยกินอะไรก็นะ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวสาวเลยจะพยายามหา ทำหาอะไรนะคะ ส่วนผสมมาทำคลิปให้ดูค่ะนะคะ ถ้าชอบคลิปสาวเลยนะคะ ฝากเลยค่ะนะคะ <laughs> เขียนลงใต้คลิปเลยค่ะนะคะเดี๋ยวสาวจะไปหามากินให้หามากินค่ะนะคะ วันนี้ก็ไปดูตลาดว่าไม่มีปลาหมึกค่ะนะคะเดี๋ยวจะหาปลาหมึกใหญ่มากินค่ะพี่น้อง นะ นี่ใหญ่มาก ว้า ใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งหนาค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ รู้สึกว่าวันนี้หนูจะทำ ใส่ขนมจีนเยอะไปหน่อยค่ะนะคะ <laughs> อร่อยมากจ้า ไม่มีแมงค่ะ เจอน้ำแล้ว อร่อยค่ะ อร่อยมาก แซ่บ วันนี้นัวปลาร้าค่ะนะคะ เพราะหนูใส่มะนาวเยอะก็เลยใส่ต้องเพิ่มปลาร้าค่ะ <laughs> อร่อยมากๆเลยค่ะแล้วยอดถั่วมันรสชาติเหมือนถั่วเลยค่ะพี่น้อง เนี่ยเห็นไหม สวยและอร่อย หนาวนะคะที่ยิกยิกยิกเนี่ยเพราะหนาวค่ะ มีส้มมาแก้คาวด้วยค่ะนะคะวันนี้ ลมพัดตึง เปรี้ยว เปรี้ยวพอดีกินเลยค่ะ <laughs> เปรี้ยวค่ะ เห็นไหมคะ มีอะไรติดฟันหรือเปล่า โอเคค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆ จ้านะคะ ที่รับชม <laughs> คลิปให้สาวเลยค่ะนะคะ สาวเลยก็ขอจบวิดีโอลงเพียงแค่นี้จ้านะคะ แล้วสาวเลยก็จะได้กลับไปนะคะ กลับไปจุกินให้หมดเลยค่ะนะคะ เพราะว่าเนาะ เดี๋ยววิดีโอของเราจะนานเกินไปค่ะนะคะ สาวเลยขอบคุณมากๆ นะคะ ที่รับชมค่ะนะคะ ฝากกดไลค์ อ๋อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝาก subscribe ด้วยค่ะนะคะ <laughs> เจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ ตำถาดแซลมอนค่ะนะคะ เจอกันค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย